พี่น้อง
มิมเด้อ
ห้างมิมเนี่ยพี่น้อง
นั่นก็บ่มีคือกัน
นี่ห้างมิมผู้ใดบ่เคย
ก็มีแต่เคียงตู้เสียมคือกันพ่อเฒ่าบ่อยก็ได้
เห็นก็สิได้เห็นเนาะอันนี้น้องเพิงเพิ่นว่า
น้องเพิง
น้องรังผึ้ง อันนี้เป็นน้องครับอันนี้ห้างมิมเด้อพี่น้องเลย
เออสายดำที่เขาต่อเข้าบ้านเนี่ย
เห็นอยู่นี่แหละอยู่ในป่านี่แหละ
เขาก็ต่อจากสายใหญ่มากมาเขาคัดเอาไปเลยนะ
แต่ว่าเขาว่าที่
อุดมสมบูรณ์อยู่เด้อครับมีห้างมิมครับ
ไอ้ท่วมบ่เท่าไหร่แต่ว่าหันก็ว่า ต่อน้ำเขาขึ้นเดียวเนี่ยเขาว่าเขาใส่ไฟหลาย
เคยกินบ่พี่น้อง สิเป็นตะหวานอยู่เนาะ ครับ
มันไฟลงสี
น้องเพิงว่าซั่นมันสิตัวน้อยก็เพิงครับ
มันไปถามเขาเบิ่งคันบ่ได้ก็สิไปเช่าหมอกระตึบเพิ่นตัว
คันที่ยากเขาก็ไปหาหมูปูรี่เขาก็ตึก
ฮอดนี่นะ ฮอดหมองเนี่ยคอนหมองใต้คนนะ
ครับ
แต่ว่าศาลาข้างหลังศาลามันมีทางอ้อมสิได้ทางเดินอ้อมศาลาเด้
ครับ
บุญเด้
นั่นล่ะผมก็เลยคิดไว้ว่าผมว่าอยากจังเฮ็ดจังซี่
เวลาแห่อย่างเงี้ย นั่นแหละ
คือหมายความว่า นี่คือกำแพงหลังศาลานี่
แม่น
แล้วที่เหลือนี่ให้เป็นถนนรอบได้ เวลาหาเขาอยากมีรถแห่รถหยังรอบให้มันรอบได้ผ่านได้สะดวก
นั่นแหละ
เพราะว่าสั้นๆก่อนที่เขาสิตั้งโค้งพระประธานนี่ก็คืออยากปรับโพ้นนี่ไว้เท่านั้นครับ คือเกตลงให้เรียบเลย
นี่ว่า
ครับ
พระเจ้าเราเจ็บบ่ได้เรามีต้นไม้หลายว่าซั่น
ผมว่าจังซี่ผมว่า เขามาขุดหนีแล้วก็ให้เพิ่นเอาเลื่อยโซ่เพิ่นมาตัด ออกให้แล้วก็ดัน
เป็นทางเที่ยวอีกเด้
ครับแม่นอยู่
ทางเที่ยวอีก
กว้าง13
นี่แหละ
สั้นๆมันต้องจงจากนี้ไว้อย่างหน่อยต้อง6
ตรง
เมตร
แม่นเป็นทางเที่ยวนะคนขับรถมาสิเขาดีเด้อบัด
ครับราคา50,000แต่ว่าเพิ่นเอานำ35,000ที่อาจารย์ครับ
สิเขามา แม่น พ่อฟังอยู่
ครับ หน้าตักเมตร50พี่น้อง
50
ครับ
ส่งเอา พระ โสธรน่ะ
พุทธโสธร
แม่นพระโสธร
ครับ พระพุทธโสธร
นี่ปู ขอบศาลาดิเนี่ย
ครับ
ขอบศาลาจากนี้มันนี่7 เมตร
นี่ว่า
เพราะว่ากรอบแล้วมันก็ต้องมาด้วยฟุตบาทมาอีกเมตรหนึ่งเด้ แต่บนนั้นทั้งฟุตมันเหลือหลายอยู่ไหมเนาะ
หลายอยู่นะ
เดี๋ยวท่านเอาไหม
เอาประธานเขาก็อยู่ทางนี้เด้ประธานอยู่ทางนี้เด้
อืมครับ
ประธานอยู่ทางนี้เด้ทางขวามือนี่เด้ ทางขวามือ มาคิดใส่กันดู
10 เมตร
อืมครับ
อันนี้แปดหมายความว่า
นี่หลังศาลาอยู่นี่
คันเอามองนี้ก็
เป็นเสา
ล้นทั้งนั้นเขามาอีก4 เมตร
แม่น
ครับล้นเข้ามานั่นอีก4 เมตร กัน
อยู่ทางซ้ายมือ ทางพื้นของมือขวามือขวาเด้ ทางที่จะสั่งเด้แก่คุณเด้
โอ้อยู่ทางพี่บอก
แม่น
อืมพระประธานต้องอยู่ทางขวาศาลา
แม่นศาลา
อืม
ถ้าแบบขันเฮา หันหน้ามาเฮา ทางซ้ายเฮาอยู่ทางคนอยู่ทางซ้ายเฮา
หรือสิเป็นเทเป็นลอ หรือเป็นหยังก็ตาม คำว่าพระประธานในที่นี้นี่หมายถึงว่า สิอยู่กึ่งกลางของศาลา
แม่นบ่
ครับอยู่กึ่งกลางของศาลาแล้วที่นี่ คำว่าพระประธานมัน
อ๋อ
สิปลีกย่อยออกมาอีก
อืม
ครับ
คันก็เข้าใจที่ว่าอยู่ขวามือ
เออ
สมมุติว่า พอดีเฮาจัดเป็นอาสน์สงฆ์แล้ว
เออ
อืมครับ
จัดเป็นอาสน์สงฆ์แล้วจุดนี้อันนี้มุมนี้ก็สิเป็นโต๊ะหมู่
โอ้แสดงความอยู่กลางเฮาศาลาเฮามัน4 5 4มันต้องอยู่ช่วงหาเมตรกันเนาะ
ครับผม
อืมครับ
เออ เออแม่นๆต้องอยู่ช่วง5 เมตรเพราะว่าศาลามันระบบของมันศาลามัน4 เมตร5 เมตร4 เมตรนะมีที่3 เมตรพอดีบ่
ครับเพราะว่าบัดนี้เฮาก็สิได้วัดจากนี่ว่า
อืม
สิได้วัดจากเส้นนี้ ออกมานี่ว่า ความกว้างของแท่นพระประธานเท่าใด
อืม
บัดนี้หลังจากแท่นพระประธานเหลือจากแท่นพระประธานแล้วก็สิออกมานี่อีกเท่าใดจังสิเป็นอาสน์สงฆ์
เฮาต้องมาตีแท่นให้เขาได้ยินบ่
ครับ คือตอนนี้เขาต้องได้คุยกับสร้างมา แปลนที่เขาสิเฮ็ดที่เด่น ความกว้างของแท่นพระประธานนี่เท่าใด เพราะนั้นเขาก็สิได้วัดจากหลังติดฝาเนี่ยครับ
อืม
ติดฝาหรือเขาเว้นไว้จาก80 เซน90 เซนให้ย่างผ่านได้ ทั้งหลังได้อย่างนี้นะครับ
ข้างหลังมันเนาะ
ครับแล้วจังสิเป็นองค์พระ เมื่อเป็นองค์พระแล้วจากหน้าองค์พระเขาก็วัดต่อออกมา เขาสิเอาเนื้ออาสน์สงฆ์นี่เท่าใด สิ2 เมตรหรือ3 เมตร พอได้เนื้ออาสน์สงฆ์แล้วก็สิลดระดับลงไป
อ๋อมองว่าเป็นตรงนางบ่
ครับ หม่องพระสงฆ์นั่งอยู่บนอาสน์สงฆ์นี่
เออ
บัดนี้เขาได้แล้วบัดนี้ก็สิลดระดับลงไปเป็นพื้นศาลา ที่สิเป็นญาติโยมนั่ง
โอ้กว้าง
นะครับ
15 เมตรพอผม ไปเนาะ
พอครับก็
มันบ่แม่นน้อยๆเด้เนาะ
เฮาบริหารในหั่นแล้ว
บ่หาแน่เนาะ
บ่แคบเด้นี่ครับเนี่ย
แม่นๆ
<laughs> บ่แคบบ่แคบครับ ความยาวจักเมตรครับปู่
ความยาว15 เมตร
พูดอ่ะ
15 เมตร
ยาว15ก็พูดแล้วเลย ต้นยูคาเข้าไปพูดแล้ว
ได้
ครับ
ตามเลยตามเลยเฮาต้องตามจุดกลางแต่ว่าเฮาตั้ง ครับประธานสิตั้งก่อนศาลา
ครับแม่น
อืม
คือตอนนี้นี่เฮาออกแบบวางผังไว้เลย
แม่นแม่น
ว่าจุดองค์พระ อยู่นี่ จุดอาสน์สงฆ์อยู่นี่ จุดโต๊ะหมู่บูชาอยู่นี่
อืม
นะครับ ได้หม่องนี้แล้ว เฮาก็มาหา
อ๋อ
รพื้นที่ของเฮานี่ ให้ สร้างเขามาลง โครงสร้างว่านี่คือจุดกึ่งกลางของศาลานะครับ
อืม
หลังจากเฮาสร้างพระประธานเสร็จบัดนี้มันก็สิได้ออกแบบสร้างโตศาลาครอบ
แม่นแม่นศาลาครอบมันนะมันเป็นโดมของมันมันเป็นเลยตัวเลยนะ
ครับ ครับผมแล้วมันสิได้ลงตัวเป๊ะไปโลด
นี่แหละอย่าง แม่นจังได๋
ถ้าเฮาวางแผนตัวนี้ไว้แล้ว
กูยังอยากปรึกษานี่แหละมันกูก็บ่คิดเดียวเนาะ
ครับผม
ได้จังไดมันก็บ่อันนี้เด้ทั้งเรื่องอันนี้กูก็บ่ได้ปานใด
ครับครับบ่เป็นหยังปู่บ่เป็นหยัง
ปรึกษากัน เนาะจังซี่เนาะเออถูกต้องถูกต้องไว้กลางนี่ล่ะแหละ
เพราะว่า
ประธาน
ฉากหลังนี่ ฉากหลังของพระประธานนี่
อืม
ครับ
เฮาก็ สิเฮ็ดเป็นฉาบเรียบฉาบเรียบแล้วก็สิวาดรูปวาดภาพ ของอันพระพุทธเจ้า วาดภาพพุทธประวัติอย่างของพระพุทธเจ้าใส่ด้านหลังพระประธานนะครับ นั่นล่ะมันก็สิ หลากหลายไปอีกหลายอย่างอยู่แต่ว่าตอนนี้ให้เฮาได้
พี่น้องครับ อัน เต่าที่คลิปก่อนหน้านี้เนาะ เพิ่นถูกไฟไหม้แม่นบ่ บาดก็มาเฮ็ดบ่อคิดว่าสิเลี้ยงเพิ่นนั่นล่ะ บาดเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วตายแล้วครับผม แต่บาดนี้พระอาจารย์ก็ได้ไปทำพิธีเอาไปฝังเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเลขอยู่ท้องคือตัวนี้เด้อพี่น้อง เลขอยู่ท้องเต่าครับ อันนี้คืออ่านว่ากัสโปบ่ครับ ครับผม7480ครับอันนี้เลขอยู่ท้องเพิ่นเด้อครับเด้อ เลขอยู่ท้องเต่าที่ว่า อันไฟครอบเพิ่นนั่นล่ะไฟไหม้ป่ามา บาดไปเห็นเพิ่นก็เอามาแช่น้ำไว้ก็เพิ่นก็หายใจอยู่เด้ บาดนี้ก็คิดว่าเพิ่นสิยั่งเนาะพระอาจารย์ก็มาเฮ็ดบ่อไว้ให้อย่างดี ก็เลขอยู่ท้องเต่าก็คือ7480นะพี่น้องเด้อครับ บาดนี้บ่อนี่ก็สิเป็นก็สิบ่ได้หาตัวใหม่มาเลี้ยงบ่เนาะพี่น้องนี่ครับผมงามคักบ่อก็ได้ครับเอาซะนะเนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขอยู่ท้องเต่าก็คือตัวนี้ละครับนวลนานี่ละครับ นี่คือเหล็กกำมะไนนะครับเนาะที่ นำมาจากร้านวัสดุก่อสร้างเพิ่นมาส่งบางหันครับ เหล็กกำมะไนบ่ต้องทาสีบ่ต้อง เฮ็ดอันใดก็คือเอาขึ้นไป ตัด แล้วก็วัดทำเป็นโครงได้เลยครับผม เหล็กกำมะไนครับผม
พยายามเชิญเพิ่นมาวัดเฮาให้ได้คุณนายนี้แต่สาร อยากให้เพิ่นมา
ข้างหน้าที่เห็นนี่ก็คือเสากุฏิของพระอาจารย์สกลครับที่ศาลเจ้าปู่คำภัณฑ์
ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมการถ่ายทอดสดนะครับมื้อนี้ เจอกันในช่วงบ่ายครับวันที่ 23 เมษายน 2564 ครับอยู่สถานที่เก่าครับที่คุณเคยได้นำเสนอกันออกไปก็คือโนนสางไผ่ครับวัดหลวงพระอาจารย์สกลนะครับเป็นสถานที่ ที่ภูมินะครับคือปู่คำภัณฑ์นะครับเพิ่นปกปักรักษาอยู่ ผู้ละเริ่มถ่ายทำเปิดสถานที่มาตั้งแต่วันที่ 12 เมษายน 2564 เป็นต้นมานะครับ ก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับจนว่า ได้มีการ ลงความเห็นนะครับความเห็นพ้องต้องกัน ระหว่าง หลวงปู่สกลนะครับพร้อมกับศรัทธาญาติโยมนะครับว่าสิย้ายกุฏิของหลวงปู่มาอยู่สถานที่ใหม่ นะครับเพราะนั้นมื้อนี้ก็เลยมีความพร้อมอีกระดับหนึ่งขึ้นมาครับ มื้อนี้ก็คือ หลังจากที่เราประกาศหาศรัทธาเจ้าภาพเสา ก็ปรากฏว่ามือแรกนะครับก็ได้เงินไป 250 บาทนะครับ ค่าเสาหันกับพอนะครับเพราะว่าค่าเสามัน 9,000 บาทก็ได้แล้วเนาะ แล้วก็ต่อมาครับ มื้อนี้ก็เลยมีการยกเสาขึ้นเรียบร้อยแล้วก็ยังปรากฏอยู่ในภาพนะครับตอนนี้โครงการสร้างก็คืบไปทีละขั้นตอนนะครับค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปค่อยสำเร็จไปทีละขั้นตอน พร้อมกับมีศรัทธาบุญครับเพิ่นก็ทยอยสมทบมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ขออนุญาตอ่านรายนามเพิ่น นะครับมีศรัทธาเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือ นางรัศมีเอลิงตันนะครับ 1,000 บาท คุณแม่ยุวลีทวีใส500 บาท คุณแม่พัดอินตนัย100 บาท คุณแม่แต๋วกันหาพันธ์ 1,000 บาท คุณแม่ทองเลี่ยน โชคทักษิณ100 บาท คุณแม่ต่อยคุณพ่อพรอุทุมพร500 บาท คุณพ่อเวทคุณแม่วิไลวรรณพร้อมครอบครัว ขันติลมครับ 5,000 บาท คุณแม่ สุขสวรรค์นะครับวิชัย500 บาทแล้วก็คุณพ่อยงคุณแม่จิตอีก500 บาท นี่คือเป็นรายการนะครับต่อเนื่องจากรายการแรก ของวันที่ 21 เมษายน 64 นะครับซึ่งได้นำเสนอออกไปก่อนหน้านี้ เรามื้อนี้หลังสุดครับหลังสุดอันนี้อัปเดตนะครับไม่ล่าสุด ซึ่งได้รับแรงศรัทธานะครับ จาก คุณอนิตสานะครับวันโยพร้อมครอบครัวเป็นมาทำบุญร่วมนะครับมื้อนี้ 2,000 บาท แล้วก็ยังมีคุณพ่อสมฟ้องครับดวงสมศรี นะครับถ้าเอ่ยชื่อนี่ หลายท่านนะครับบ่รู้จักแต่ว่าขออนุญาตเอ่ยนามที่ เป็นนาม สาธารณะนะครับทั้ง สื่อข่าวนะครับจังค่อยที่รู้จักกันดีเนาะก็คือช่องบุญผลา พาโชคนั่นเอง นะครับ เพิ่นก็ร่วมบริจาคครับเป็นเจ้าภาพ สมทบสร้างกุฏิหลวงปู่นะครับ 1,000 บาท ต่อมาก็ยังมี คุณแม่จันทิมาครับสิริกุลนะครับ 1,000 บาทอันนี้เป็นภรรยาของเพิ่นนะครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็เลยมีเงินสดเข้ามานะครับ 4,000 บาท ส่วนเงินสดนั้นก็ได้นำขึ้นถวายหลวงปู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะนั้นเลยขออนุญาตนะครับเอารายนามและก็จำนวนเงินนะครับมาประกาศออกทางสื่อให้ศรัทธาบุญนะครับได้รับรู้รับทราบและก็ได้รับอนุโมทนาไปพร้อมๆกันนะครับโอ้ยตอนกำลังเว้าอยู่นี่มี มิ่มไม่เพิงมาตอมนะครับเด้อบ่แม่นอย่างอื่นเด้อเป็นนิมิตหมายอันดีอยู่ครับเพราะฉะนั้นก็เลยขออนุญาตนะครับ ว่า ไอ้งบประมาณที่เฮาสิสร้างกุฏิให้หลวงปู่นี่
ครับ
ก็ยังขาดอยู่เด้อนะครับเอาศรัทธาบุญได้ยินได้ฟังข่าวแล้วก็ผู้ใดมีจิตศรัทธาครับ50 บาท100 บาท200 บาทนี่ยังก็แล้วแต่ ได้มารวบรวมซอยกันครับได้มา เป็นสายบุญนะครับเพื่อจังได้ก็ให้กุฏิหลวงปู่เฮานี่สำเร็จก่อนหน้าฝนนี่ไหมครับนี่คือความจำเป็นเนาะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนใกล้เข้ามาแล้วนะครับก็อยากให้ปู่เฮาได้อยู่หม่องหลบแดดหลบฝนได้ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นก็มื้อนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกรายนามนะครับที่กับผมได้อ่านออกอากาศไปแล้วพร้อมกับทุกๆรายนามนะครับที่ออกอากาศไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ยังสิมีต่ออีกจนกว่ากุฏิหลังนี้สิแล้วเสร็จ แล้วก็ยังสิมีโครงการที่วางแผนไว้ในอนาคตอันใกล้นี้อีกโครงการใหญ่หนึ่งก็คือสร้างพระประธานครับ มื้อนี้ปรากฏว่ามีนายช่างนะครับลงมา เบิ่งสถานที่แล้วนะครับก็มาให้ข้อมูลคร่าวๆแล้วแต่ว่าก็เที่ยวนี้ยังสิขออนุญาตว่ายังบ่ได้ลงรายละเอียดดอกเพียงแต่เกินๆให้สายบุญเฮาได้ รู้จักรับทราบไว้เป็นเบื้องต้นซะก่อนนะครับ เมื่อถึงวันและเวลาแล้วก็ค่อยสิได้ประกาศเป็นทางการอีกเทื่อนึงในส่วนของการสร้างองค์พระประธานนะครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้ ก็กราบขอบพระคุณนะครับทั้งช่องบุญผลา พาโชคนะครับที่เพิ่นสละเวลามาในช่วงบ่ายนะครับมาเปิดสถานที่มาเปิดรายชื่อรายนามศรัทธาบุญที่มาร่วมสร้างกันนะครับพร้อมกับพ่อๆแม่ๆที่มาซอยกันมื้อนี้มาซอยออกแห้งกันอยู่หมดมือครับมื้อนี้ก็ได้ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็ขออนุโมทนาบุญครับทุกท่านครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์สกลครับผมที่ ดอนปู่คำภัณฑ์เนาะครับเนาะมื้อนี้บุญผลาก็ได้แวะเวียนมาเช่นเคยครับพี่น้อง ก็ได้มีสายบุญมา ร่วมทำบุญ นี่นะเนาะก็สิได้ถวายพระอาจารย์ครับผมเป็นการมุงหลังคา อัน เป็นเจ้าภาพหลังคาครับผม อันนี้ก็มี คุณนายอนิตสาวันโย
ผ้ากุฏิ
พร้อมครอบครัว 2,000 บาท แล้วก็ คุณพอสมฟ้องดวงสมศรีหรือบุญผลา พาโชคนี่แหละครับ 1,000 บาท และ คุณแม่จันทิมาศิริกุลครับผม 1,000 บาทครับผม เป็นจำนวนเงิน 4,000 บาทครับ
หลับ
ครับทุกคนครับ ครับ นี่แหละคือ รายชื่อครับผม ครับที่เพิ่มเติมจากเดิมเนาะครับเนาะ ครับมีคุณนายเนตสาวันโยพร้อมครอบครัว 2,000 บาท คุณพ่อสมปองดวงสมศรี 1,000 บาท คุณแม่จันทิมาศิริกุล 1,000 บาทครับผม ครับ เป็นเจ้าภาพหลังคากุฏิทำบุญทำกันมากก็คือเคยอ่านไปรอบหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวก็สิได้อ่านอีกจักรอบแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวที่มีพิธีก่อน อ่านให้อยู่ครับ ครับนี่ก็โดยย่อกับประมาณนี้ครับผม ครับคิดว่ากุฏิก็คงจะ แล้วเสร็จ ตอนนี้ขึ้นเสาแล้วครับพี่น้องครับวันนี้ก็ขึ้นเสาเรียบร้อยพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โควินะ
วินัสสตุมาเต
จตุมาเต ภวัตวันต
ภะวัต วันตะราโย
ราย โย สุขี
สุขี
ที
ที
ฆายุโกภวะอภิวาทนาสี
วิวั ทนาสีลิส
ริ สนิจังวุธาปจา
จังวุ ธาป จาย
ยโน
โน
จัต
ตาโรธัมมา
ตารโอธัมมาวัฏัน
วัฏันติอายุวันโนสุขัง
ติอายุวันโน สุขัง ภาลั
ภะ ลัง
ง
สาธุ
ที่
ครับ
ช่วยกันบริจาค ปัจจัยทรัพย์สินมากก็ขอให้บุญนี่ตอบสนองไปทุกๆคนทุกๆท่านเด้อ
ครับ
บุญทำบุญได้ก็ได้บุญละ
ครับผมครับ
บ่มีหยังดอกมีแต่บุญละ
ครับ พระอาจารย์นิมิตฝันไปเนาะครับได้ตัวดีไปเนาะไปฝาก FC นะหรือว่ารอวันที่30บ่
FC ถ้าเอาวันที่30ได้บ่
น้ำมนต์รถเนาะ
น้ำมนต์เลย
อ๋อครับผมวันที่ 30
แต่ว่าคันอดบ่ได้อีหลีก็เอาศูนย์ไปตัวหนึ่ง
โอ้ศูนย์ไปตัวหนึ่งสักก่อนเนาะครับผมครับ เดี๋ยววันอาทิตย์ที่30ผมก็จังสีมาติดตามอีกเนาะ
แม่น
เอาตัวดีไป FC ครับครับขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับ